เทคนิคการเลือกใช้ Air Cooler นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ระบบระบายความร้อนในบ้านเราเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง ชนิดด้วยกันนะครับ จะมีแบบใช้ลมกับใช้น้ำนะครับ ใช้ลมเนี่ยเราเรียก Air Cooler นะครับ ส่วนใช้น้ำเราเรียก Oil Cooler นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวจริง โมเดลนี้เลยนะครับ โอ เอ สอง หนึ่ง เจ็ด สาม ที สี่ เอส เอ สอง นะครับ โอ้ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Real Turn นะครับผม ไต้หวัน แต่ว่างานดีเลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ อืมครับ ก็จะเป็นรังผึ้งอย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็มีพัดลม สิ่งสำคัญในการเลือก Air Cooler นะครับ ก็คือไฟนะครับ จะเป็นตัวพัดลมเนี่ยครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ หรือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์